ตอนนี้เป็นกุ้งนะครับ เก๋าเป็นกุ้ง
เก๋าร้องเบา
ขี้ขึ้นสมองอยู่ดูตา ดูตา
ๆใช่เหรอเออใช่ นี่นะคะ มาถึงแล้วถอดรองเท้าก่อน สวัสดีค่ะ บรรยากาศเย็นจัง มีน้องหมาด้วย ไปฮะเก๋า ฮะเก๋า เก๋าอยู่ทะเลนะ
มันจะต้องถ่ายใช่ไหม ผมสะพายมันนะ
ใช่ตัวเองสะพายก็ได้
เดี๋ยวรอในล็อบบี้ได้เลยนะคะ
มีจักรยาน
ใช้ได้
ค่ะ มาดูบรรยากาศที่พัก
สระน้ำตอนนี้งดใช้นะคะ
อ๋อค่ะ อ่ะ พลอยไปไหนละเดี๋ยวนะ จะบอกว่าเอาชุดว่ายน้ำมาแต่ว่าเขางด
ต้องใช้สระ
โอเคมาดูที่พักกันวันนี้เราพักห้องเอโรติก้านะคะ อืม
ด้านบนสามารถขึ้นได้นะคะ ลูกค้าต้องใช้บันไดนี้เท่านั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
คีย์การ์ดกุญแจอยู่ในห้องแล้ว
อืมห้องนี้ก็จะเห็นทะเลบางส่วนนะคะ
ไม่เห็นเหรอ
คือแนวรีสอร์ทจะเป็นแนวแบบว่า
มันอยู่
เนี่ยค่ะ
มันอยู่โฮสเทลนะครับ
โฮสเทล อ่าแต่ว่าก็น่ารักในแบบนึงนี่นะคะ
อ๋อเห็นท่าเรือ
นี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายไปห้องที่อยู่ติดหาดที่เขาว่าเป็นห้องที่สวยที่สุดนะคะ Blue and White
งั้นเดี๋ยวผมไปขนกระเป๋านะ
เดี๋ยวเฟิร์นไปช่วย
งั้นเอาเก่าไว้ในนี้ก่อนเหรอ
ใช่
เอาไป
นะคะ
เก๋าอยู่ในนี้ก่อนเนอะ
อืม
เบิร์คคือคนที่ปล่อยให้พี่เก๋าเป็นอิสระพี่เก๋าต้องจำไว้ ต่อไปนี้ชีวิตของพี่เก๋าเป็นของเบิร์ก
นี่นะคะ
ตัวอะไร
เก๋าๆ คือรีวิวห้องพักของอันนี้เป็นห้องอีโรติก้าก็ของรีสอร์ทนี้นะคะ Green Gallery บรรยากาศเหมือนมาโฮสเทลนะคะ ก็นำสัตว์เลี้ยงมาได้ แต่ก็เข้าใจว่าทำไมนำสัตว์เลี้ยงมาได้ เพราะว่าดูแล้วในห้องมีแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะเป็นแบบไม่ใช่พวกโซฟาค่ะ มันก็จะอยู่ได้เนาะ ก็เนี่ย แล้วก็เตียงนอนนะคะ นี่ อันนี้คือนอนมองจากห้องเราก็จะเห็นวิวทะเลอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปเดินเล่นกัน โอเค เดี๋ยวแม่ติดตั้งส้วมให้เก๋านะ เก๋า เก๋าสำรวจอีกแล้วใช่ไหม เราก็เลือกพื้นที่นะคะ อันดับแรกนี่นะคะ เราก็ต้องติดตั้งส้วมให้เจ้าเก๋ามา อันนี้ก็ติดตั้งมาตั้งแต่ในรถแล้ว มันพับได้นะคะ ก็จากนั้นเราก็เททราย โอ้ อย่าพึ่ง คือเฟิร์นจะเอาแคสตรงนี้มาลองก่อนเททรายอีกรอบหนึ่ง จริงๆไม่ต้องลองก็ได้ เพราะเคยใช้แบบแบบไม่ลองมาแล้วก็ผ่าน จากนั้นก็ทรายเต้าหู้ ทรายเต้าหู้ยี่ห้อนี้ดีมากนะคะ แคสตี้นะคะ หอมมาก ประสบการณ์ตรงใช้มาเดือนกว่าก็ยังไม่เหม็น แต่อันนี้ไม่ไม่ถึงเดือนกว่านะ อ่า จากนั้นเราก็จะมีที่ตักอื้อ เราก็จะเกี่ยเอาไว้ ทริปนี้เฟิร์นไม่มีไมโครโฟนมาเลยนะทุกคน อ่า แล้วก็วางไว้ตรงนี้ เตรียมตัก โอเค เราก็จะมาติดตั้ง น้ำดื่ม กับอาหารนี่นะคะ เดินออกมาจากห้องพักก็จะเห็นทะเลเลย อุ๊ย หาดขาวอยู่นะ หรือเป็นหาดเทียมตัวเองนี่นะคะ บรรยากาศร้าน จริงๆ อันนี้ก็เป็นเหมือน อ่า เป็นร้านให้ทานอาหารได้นะคะ The Living Room
แล้วก็มีร้านฝั่งตรงข้ามไปดูร้านฝั่งตรงข้ามไหม
Green Gallery หัวหิน มีทั้งห้องอาหาร
จะกินร้านไหนอะจะกินในนั้นหรือกินอันนี้
อันนี้ไหม
กินนี้ไหมเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเรากินนั้นอยู่แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้ว
ใช่ โอเค มาหาข้าวกินกัน โคโค่ห้าสิบเอ็ดเหรอ เก็บฮะเก๋าไว้อยู่ในห้องก่อนนะคะ ให้เขาพักก่อนแล้วก็เราก็มาหาข้าวกินนะ ก็อยู่ตรงข้ามกับที่เราพักเลย ก็เดี๋ยวเดินกลับไปหาฮะเก๋า เราเกะสลัดมาแล้วนะคะทุกคน พาเก๋าเข้าไปเที่ยวเขาก็พอเขาใส่สายจูงเขาจะเดินไม่ได้เลยนะเก๋าอะเจอละได้เนี่ยนะคะ ฝนตกปรอยๆแล้ว ไปดีกว่าเก๋าไปดูหาดกัน กลัวไหม เก๋า ไหนเขาลองอุ้มมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะเก๋าไม่ต้องกลัว
อยู่กับป้าไปลองก่อนก็ได้
อืม ไป เก๋าจะกลัวนะ กลัวอะไรเนี่ย กลัวแปลกที่ใช่ปะโอ้ยเก๋า
เขาไปไหนเนี่ย
เขาเขาเป้เขาเป้เขาเป้
<laughs> ก็เก๋าเก๋าเก๋าเป็นอะไรเป็นอะไรแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้กลัวเสียงเหรอ
ไม่รู้กลัวคลื่นเหรอดูดิ
อืมมันทะเล
โอ้โหอืมก็ไหวอยู่นะ
อืม
ใจเย็นค่อยๆค่อย
เก๋ากลัว ครั้งแรกของเก๋า
ๆเก๋ากลัวทะเล
เก๋ากลัวทะเลทำไม
เอาเข้ากระเป๋าก่อนไหมแล้วก็เอาไปใกล้ๆ
เออเออเออมา
กลัวทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงคลื่นขี้ขึ้นหัวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลัวทะเลกลัวทะเล
กลัวเสียงคลื่นเหรอ
กลัวเสียงคลื่น
โธ่เอ้ยเก๋าเอ้ย ไหนไหนแม่ลองอุ้มได้ไหม
เพื่อนจะเอาอยู่เหรอ
น่าจะ
อ่ะลองดูก็ได้
ไปดูทะเลสวยๆนะ นี่เขามีอย่างนี้ด้วย
เจ๋งดีนะ
เขาเอามาทำเป็น
เขามาทำทานเอง
โอ้ดีอ่ะ
นะว่าเราขาดผู้ร่วมอุดมการณ์แล้ว
เอาเต็นท์แบบนี้ ไหนดูดูลูกสิเห็นทะเลเป็นไง ภาคหน่อยป๊า
ตอนนี้เป็นกุ้งนะครับ กล่าวเป็นกุ้ง
เก๋าร้องเบา
ขี้ขึ้นสมองอยู่ดูตาดูตา
ๆไหนถ่ายรูปด้วยเออเดี๋ยวเอากล้องก่อนเอาเอาวิดีโอก่อนก็ได้
<laughs>
เก๋าไม่เคยเห็นทะเลตกใจเลย
เข้าไปใกล้อีกหน่อยไหม
ไปนู่นนะคะทุกคนทะเลอยู่ตรงนั้นจะพาเก๋า
ถึง
จะพาเก๋า
ถึงเร็วๆไงตัดภาพเร็วๆ
เก๋าเข้ามาใกล้อีกแล้วนะครับขาเขาเริ่มกางแล้ว ขาเขาเริ่มกางแล้ว
เก่าไม่เคยเห็นทะเลมาก่อน
ขาเริ่มกางสองสี่ขาแล้ว หืมอุ๊ยอะไรอะไรอะไร
เราเอาลงพื้นปะ
อุ๊ยอะไรอะไร เก๋าดูให้ชินก่อนเดี๋ยวแม่จะปล่อยลงให้ อู้ดูขึ้นมาแล้วน่ะหนุน ครั้งแรกของหนูไง อืม โอ้ย ทะเลเขาเรียกว่าทะเล มันก็ดีนะเนี่ยเอาเอาไอ้ที่ปูของเรามานั่งได้นะ
ได้
อุ้ยตกใจตกใจไปแม่แม่ปล่อยลงตรงทรายแล้วนะ
เออไหนลองปล่อยดิ
หนึ่งสอง เหยียบทรายเหยียบทรายครั้งแรก ของเด็กชายฮะเก๋า เจ้า เขาเก๋าเดี๋ยวจะฉี่หรือเปล่าเนี่ย
เออโอเคไหมเก๋า ได้อยู่นะ
ต้องใส่แมสป่ะเนี่ย
ฮะ
เขาใส่แมสกันเราต้องใส่
ใช่
เก๋ามันโอเคไหมโอ้โหประทับตา ประทับตาประทับตาแล้ว เก๋าเดินเร็ว เก๋า เก๋า
เฟิร์นอุ้มไปใกล้น้ำอีกหน่อยนะ ขยับตัวไม่ได้
ฮะเก๋าทำไมไม่เดินเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ขยับตัวไม่ได้ครับ เดี๋ยวอุ้มอุ้มมันไปใกล้น้ำอีกสัก
ไหน
step หนึ่ง เนี่ยเนี่ยไป ไปเอาสักประมาณเนี้ย เนี่ย
อืม เป็นไงเก๋า นี่มันทะเลนะครับ
เป็นเหตุเป็นอันสงสัยว่าแม่พากูมาทำไมครับ
<laughs> เก๋าเห็นเปล่านี่คือทะเลนะเก๋านะโอ๊ย ไม่เดินเลยโอ้โหถอยถอยอยู่กับแม่ตลอดเลยอ่ะ โอ้โอ้โหเก๋า
นี่ต้องพามาบ่อยๆเนาะจะได้ชิน
เขาไม่เขาเป็นคนขี้กลัวเสียงอยู่แล้วไง
ธรรมชาติของแมวอยู่แล้วว่ะ
อุ้มดีกว่ามั้ง
ตามใจ
ปะ อุ้มดีกว่าดูมันจะตาแข็ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปัดขาให้
เนี่ย เออ
แต่ก็ถือว่าเขาไม่ดื้อมากนะ ผมอุ้มให้ไหมหรือไง
ไม่เป็นไรทรายเต็มเลยนะครับทุกคน โอ้
ตอนนี้ดู
เข้าไป
ดูดีตอนนี้แหละ
เข้าไปหมดเลยนะ ติดขาลูกอ่ะ เก๋าแม่แม่หนูลงแล้วนะ
แมวอะไรนะ
ไม่เอาเก๋าลงพื้นละ
น้ำมาน้ำมาปลาก็กินมด
น้ำลดมดกินปลาเก๋า
น้ำรดมดกินปลาเก๋าด้วยนะ มาแล้ว
<laughs> มันเป็นยังไงเก๋ารีวิวให้เร็ว
เอ้า ป้าพาเก๋าไปดูใกล้ๆ ป้าพาเก๋าไปดูน้ำใกล้ๆ
โธ่เอ้ยเก๋า
สบายสบาย
มันเป็นยังไงอ่ะ
เสียชื่อแมวนักท่องเที่ยวนะฮะเก๋า
มาเก๋า
อืม
เก๋าต้องมามาบ่อยๆซะแล้ว
เสีย <laughs>
<laughs>
เสียชื่อแมวนักท่องเที่ยวนะเก๋านะอืม
อืม <laughs>
หลับได้หลับหลับได้หลับลูก
คอแม่เต็มไปด้วยทรายหมดเลย เพราะ ลูกเก๋าวันนี้ อืมเหม็นอับ ฮ่าอับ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  อืมอับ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 
อันนี้เป็นคอนโดเหรอ
ไม่ค่ะ อืมกลิ่นอับที่คุ้นเคย ฮ่าหอม
ไปสู่ตอนนี้เดี๋ยวทรายเข้าจมูกหรอก
โอ้โอ้โอ้อะอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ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 อ่ะ เดี๋ยวแม่เอเอเอให้ก็ได้อ่ะ เอจะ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  เป็นแมวขี้กลัว กลัวสิ
ที่เราไม่ไปเดินริมหาดอีกนิดนึง
กลัวเสียงคลื่นทำไม อุ๊ยนั่นนกนก
ไปเดินใกล้ๆหาดอีกหน่อยดิ
โอเค เก๋าอ่ะ เก๋า เก๋าเขาก็จะกลัวนะคะ กลัวเสียงคลื่น <laughs> โถ่แมวตัวอื่นเขากลัวไหมเนี่ย
น่าจะกลัวนะ แมวเป็นสัตว์ขี้ระแวงอ่ะ
นี่นะคะ ห้อง Blue and White โอเค นี้คืนที่สองเรามาพักที่นี่นะคะ ขอปิดประตูก่อน <coughs> ก็ Blue and White จะเป็นห้องที่สวยที่สุดนะคะ เข้ามาจากประตูก็จะมีที่แขวนของนะคะ มีถังขยะ ตัวเองถังขยะแบบเซ็นเซอร์ด้วยนะ ตรงนี้คือน่าจะห้องน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ โต๊ะแต่งหน้าน่ารักมากเลย แล้วก็มีฮะเก๋า ฮะเก๋าลูก ฮัลโหลหน่อยเร็ว ฮัลโหล นี่นะคะ แล้วก็มีพวกกาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ มีแจกัน น่ารักมากเลย แล้วก็ข้างบนนะคะ ข้างบนจะเป็น นี่ เป็นบลู สีบลู มีโคมไฟสีบลูนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนตรงนี้ น่ารักมาก มีโซฟาตรงนี้
ปล่อยเก่าแล้วนะ
อันนี้เป็น afternoon tea นะคะ แล้วก็อันนี้คือมุมจากห้องเราออกไปตรง มุมจากห้องเราออกไปทะเลนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะ เฟิร์นอยากได้ห้องนี้ตั้งแต่วันแรกที่มาแต่ว่าไม่ว่างนะคะ ก็เลยได้มาคืนที่สอง ว้าว อันนี้เก่าน่าจะชอบนอนแน่ๆเลย นี่นะคะ บรรยากาศห้อง อืม
เก๋าจ๋า
เป็นม่าน ม่านสีฟ้านะคะ ม่านสีฟ้า แล้วก็ข้างนอกก็จะมี มีอ่างอาบน้ำด้วย
ระวังเก๋า
อืม แล้วก็นี่ มุมระเบียงนะคะ อันนี้ก็คือเราได้นั่งมองเห็นทะเล ชอบตรงนี้สุดๆเลย